ครับท่านผู้ชมครับวันนี้สำนักงานสสโอเล่ปิยวัฒน์พันธ์สายเชื้อ ได้ลงพื้นที่รอยต่อระหว่างตำบลทุ่งแต้นาสมัยนะครับ เพื่อสำรวจ แหล่ง ที่จะทำการก่อสร้างฝาย เพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งให้กับพี่น้องประชาชน ครับจุดนี้ก็เรียกว่าห้วยลำทวนนะฮะต้นน้ำเนี่ยจะอยู่ที่อำเภอไซมูล ถัดจากนี้ไปไม่ไกลนะแล้วก็สายน้ำ แห่งนี้ก็จะไหลไปลงที่ ลำทวน ริมสวนสาธารณพญาแถน ซึ่งท่านผู้ชมจะเห็นภัยแล้งเลยนะฮะ น้ำนี่แห้งขอด เนื่องจากฝายชำรุด ทางสสก็จะ เร่งดำเนินการแก้ไขครับแล้วเราก็มาถึงฝาย กั้นลำทวน บ้านนาดีน้อยตำบลนาสมัยนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่คณะของท่านผู้อำนวยการ ศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเขต 13 จังหวัดอุบลราชธานี ก็จะ เดิน ทางมาสำรวจปัญหานะครับซึ่งโครงการนี้เนี่ยท่านสสโอเล่ปิยวัฒน์พันธ์สายเชื้อได้ประสานงานผ่านทางพระท่าน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพลตำรวจโทชัด กุลดิลกเมื่อคราวมา ตรวจราชการแล้วก็มาเยี่ยมชาวยโสธรเมื่อวันที่ 21 ที่ผ่านมานะครับ 21 มีนาที่ผ่านมาก็เดี๋ยวเราชมบรรยากาศครับ
ขายในมือนี้บ่
ครับนี่ โอ้สภาพ พังแล้วนะ เดี๋ยวก็คงจะต้อง
บ่เบิ่งดอก นั่นมันพังกันแหละ
ท่านผอ.มาเองครับงานนี้
โอ้
ครับนี่ก็เป็นฝายขนาดเล็กนะฮะ ความกว้างก็ประมาณไม่น่าจะเกิน 15 เมตร
ทั้งมุมแล้วถามมุมทั้งมุมทั้งมุมทั้งหน้านี่ถ้าเฮ็ด ขัดออบก็อื่นขัดออบภาษาสร้าง
เกินนะครับเกิน15 เมตร
เกินไหม
เกิน
ท่านรองปรีชานะครับเป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาสมัยฝายนี้สร้างมานานยังครับ
ซ่อมประมาณปี 2518 ครับ
2518 โอ้โหหลายปีแล้วเนี่ยแล้วพังตอนไหนครับ
พังปี 2555 ครับ
อ๋อปีที่แล้ว
ครับปีที่แล้ว
ปกติถ้าช่วงหน้าน้ำนี่น้ำจะอยู่ระดับไหนถ้าฝายนี้ยังกั้นได้อยู่นะ
ถ้าฝายตัวนี้ยังปกติก็น้ำก็ประมาณ 2 เมตร หน้าฝาย
หน้าฝายเนี่ยนะฮะ2 เมตรนะอ๋อเป็นฝายน้ำล้น
ครับฝายน้ำล้น
ครับก็ เดี๋ยวสักครู่เราจะถามความเห็นท่านผอ.นะครับขอบคุณนะ
บานนี้ทั้งคาง
ครับก็ จะรีบดำเนินการนะครับท่านสสโอเล่ปิยวัฒน์พันธ์สายเชื้อและทีมงานทั้งหมดนะฮะ จะช่วยเพื่อพี่น้องประชาชนแก้ปัญหาภัยแล้งครับ โอ้ลำน้ำสายนี้นะครับต้นน้ำนี่ก็มาจาก สามแหล่งครับมาจากหนองผือ ผือฮีนาทำไมนะครับมาจากโคกยาวแล้วก็มาจาก สวนป่าดงมะไฟ อำเภอทรายมูลครับก็ไหลมาทางนี้แหละครับ ไปเรื่อยๆจน ผ่านหลายตำบลแล้วก็ไปลงที่แม่น้ำชี ผ่านลำทวนนะครับก่อนลงสู่แม่น้ำชีครับนี่ดูบริเวณหน้าฝายนะฮะที่พัง ครับ จุดที่2นี่ก็คือกุดจับคุยตับเต่าตำบลขุมเงินนะครับคณะของท่านผู้อำนวยการ ศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเขต 13 จังหวัดอุบลราชธานี มาสำรวจพร้อมกับทีมงานองค์การบริหารส่วนตำบล ขุมเงิน และสำนักงานสสโอเลปิยวัฒน์พันธ์สายเชื้อ แห้งแล้งมากครับที่นี่ ตรงนี้ เป้าหมายก็คือขุดลอกเพื่อจะนำน้ำ จากกุดจับเนี่ยนะ เข้าไปช่วยพื้นที่แห้งแล้งเดี๋ยวเราต้องดูการพิจารณาของท่านผอ.ว่ามีความเห็นอย่างไรท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลขุมเงินก็
เอาอยู่บนคุยกับเต่านี่
ลงมา ประสานงานครับก็เพื่อเป็นการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนครับทุกท่านทุกคนก็ต้องบุก ป่าฝ่าดง <laughs> เอา นะครับ เพื่อที่จะหาแหล่งน้ำ ช่วยเหลือในเรื่องของภัยแล้งแต่ถ้าช่วงหน้าน้ำ
ยโสธรเมืองพระยาแทนแดนสิวิไลเมืองบางไฟโก มีตำนานเล่าขานอาโคถิ่นลุ่มน้ำชีที่นี้มีมนต์ขลัง วันนี้มีลูกหลานบ้านเรามากล่าวความในใจย้ำพี่น้องอีกคราว โอเล่คนน่ารักตัวขาวขาวอยากเห็นบ้านเราเป็นครอบครัวเดียวกัน ยามใดที่ร้อนใจทุกทนเรายื่นมือช่วยทุกคนฉุดกันขึ้นมา รวมดวงใจให้เป็นหนึ่งด้วยศรัทธาฟันฝ่ารวมกันสร้างสรรค์เพื่อบ้านเรา โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนเรารักกันไว้ก่อนเถิดนะพี่น้องเอ๋ยถึงวันเดือนจะเลื่อนไปตามเลยแต่ข้างในหัวใจโอเล่ไม่เปลี่ยนแปลงแต่ข้างในหัวใจโอเล่ไม่เปลี่ยนแปลง โอเล่ปิยวัฒน์พันธ์สายเชื้อขอเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องเป็นลูกหลานคนยโส เห็นบ้านเรามาแต่เล็กจนโต
นี่นะครับ
เรื่องราวผ่านมาโอเล่นั้นเข้าใจ โอเล่ขอเอาความตั้งใจอยากพัฒนาให้ไปไกลเพื่อชาวยโสธร เพื่อบ้านเราเพื่อบ้านเกิดเมืองนอนไม่มีความเดือดร้อนได้อยู่ดีกินดีไม่มีความเดือดร้อนได้อยู่ดีกินดี โอเลโอเลคนกันเองคนบ้านเฮามันกันเองไม่ต้องเกรงใจกันดอกโอเลโอเลคนกันเองคนบ้านเฮามันกันเองไม่ต้องเกรงใจกันดอกมีเรื่องเดือดร้อนเชิญพี่น้องเข้ามาบอกต้องการสิ่งใดขาดเหลือขอให้บอกโอเลจัดให้พวกเราคนกันเองโอเลจัดให้เพื่อชาวยโสธร